สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำพระเครื่องนะคะ แต่องค์นี้ ปล่อยแล้วนะคะ ปล่อยให้เช่าบูชาแล้วได้รับเงินโอนจากลูกค้าแล้ว แต่ทำคลิปเพื่อให้ดูลักษณะของพระนะคะ สำหรับองค์นี้จะเป็นพระสมเด็จพิมพ์คะแนนกรุวัดดักคะนนค่ะ สำหรับประวัติ พระสมเด็จกรุวัดดักคะนนนะคะ สร้างเมื่อพ.ศ. 2455 โดยหลวงพ่ออยู่นะคะ ปลุกเสกโดยหลวงพ่ออยู่วัดดักคะนน หลวงปู่ศุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า และหลวงพ่อคงวัดบางกระพี้ค่ะ สำหรับ เมื่อจัดสร้างปี 2455 แล้ว ก็นำเข้าบรรจุกรุนะคะ กรุก็แตกมาประมาณปีพ.ศ. 2530 ค่ะ ในข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตที่อิ่มดูนี่ พระสมเด็จกรุวัดดักคะนนเขาจะมีประมาณ 5 พิมพ์สำหรับท่านที่สนใจข้อมูลเพิ่มเติมก็ค้นดูได้นะคะ ก็จะมีคนที่เป็นลูกศิษย์สายตรงทางสายนี้นะคะ กับ เซียนพระที่เก่งสายนี้กับพวกที่เขาเอาลงขายอะค่ะ เขาก็จะให้ข้อมูลรายละเอียดกันเยอะกว่าที่อิ่มบอกในคลิปนะคะ แต่ว่าอิ่มก็ได้พูดไว้ในหลายคลิปนะคะ เพื่อให้รู้ ข้อมูลคร่าวๆนะคะ อย่างที่มาที่ไปของพระนะคะ องค์นี้นี่ก็คือเป็นองค์ที่สภาพองค์พระสวยสมบูรณ์ค่ะ แล้วก็มีคราบนะคะ คราบกรุนะคะ ขึ้นมาสวยเลยนะคะ พระสมบูรณ์ไม่แตกไม่บิ่นไม่หักนะคะ โดยปกติแล้วกรุวัดดักคะนนนี่อิ่มมี การสั่งไว้อยู่นะคะ ก็คือลูกค้าจะสั่งไว้ลูกค้าประจำสั่งไว้ดังนั้นก็จะเห็นว่าเวลาอิ่มได้พระกรุดักคะนนมาอิ่มยังบางองค์ยังไม่ทันได้ทำคลิปก็คือมีการปิดการซื้อขายแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าอิ่มพอมีเวลาอิ่มก็จะเอามาลงให้ดู ลักษณะนะคะ ก็คือส่องให้ดูในคลิปนะคะ โดยปกตินี่พระสมเด็จกรุวัดดักคะนนก็จะมีความพิเศษก็คือคราบกรุเขาจะออกเป็นสีส้มๆแดงๆนะคะ ก็จะดูคนที่เขาดูเป็นทางสายนี้เขาก็จะดูง่ายดูขาดนะคะ แล้วก็เนื้อมวลสารมันก็จะเหมือนมีแบบเป็นเม็ดกล้วยเล็กๆนะคะดำๆจุดๆๆเนี่ยค่ะ แล้วก็คราบก็จะขึ้นมาบางองค์ก็คราบเกาะสวยเลยนะ เกาะเหมือนกับเป็น เกาะคือแทบจะไม่เห็นองค์พระอะไรเงี้ย แต่ว่า คนที่เขาชอบคราบสวยๆคราบกรุผ้ากรุเก่าๆเขาจะชอบอย่างนั้นเนี่ยค่ะ เมื่อเทียบขนาดกับเหรียญ10 บาทนะคะ ก็จะเห็นว่าพิมพ์คะแนนก็ มีความสูงเท่ากับเหรียญ10 บาทนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาพระอื่นๆ ID Line อิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิปพร้อมกับเบอร์โทรศัพท์ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ